Number Message ถึงคุณนะคะ วันนี้ถ้าคุณได้เจอคลิปนี้ หนึ่งสี่หนึ่งสี่ นะคะ คุณได้หมายเลขนี้ เลขนี้นะคะ จะเกี่ยวข้องกับอารมณ์ แปรปรวน ความเคารพ ครอบครัว มุมมองที่สร้างสรรค์ แล้วก็คุณภาพ แล้วก็ความสว่าง ความสว่างขึ้นอย่างเงี้ย มุ่งมั่นในความต้องการ ความปรารถนาและงานอดิเรกของคุณ ทุกอย่างจะเข้า ทุกอย่างจะเข้าถึงได้อย่างเร็วขึ้น ด้วยทัศนคติที่ผ่อนคลายนะคะ คุณจะได้รับโอกาสใหม่ๆ เพื่อนใหม่ หรือสมาชิกใหม่ในครอบครัว พลังบวกจะช่วยเร่งกระบวนการนี้ให้เร็วขึ้น ดังนั้นความเครียดนะคะ หรือว่าพลังลบๆจะช่วยชะลอ ช่วยแบบทำให้มันช้า ดังนั้นสิ่งที่ช่วยคุณได้คือพลังของการคิดบวกนะคะ ก็คือพลังบวกนั่นเอง ขอให้คุณโชคดีค่ะ